ตัวพี่หน่อย
สวัสดีครับผมเทพมังกรไฟต์เตอร์มวยไทยครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
2 อาทิตย์กว่าๆครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
หนึ่งชัยวัฒน์ครับ
อยู่ที่อุบล
ครับผม
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมบ้างตอนนี้
เด่นพยัคฆ์พวกพี่ๆเพื่อนๆในค่ายครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่เรา
22ยัง23ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
185
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
60ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
วันนี้มาเจอน้องตาเดือด
ครับผม
เคยต่อยกันไหม
ไม่ครับ
ไอ้นี่ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ครับผม ศึกษาแล้วครับ
เขาเป็นสไตล์
มวยเข่าเหมือนกันครับ
เขาเหมือนกันเลย แล้วเรามีอาวุธอื่นเสริมไหมนอกจากเขา
มีครับ
อ๋อมีมาแน่นอน
ครับผม
แล้ว ล่าสุดเราต่อยไว้กับใคร
เพชรมนตรีครับ
ที่
รังสิตครับ
ไปนั้นเป็นไง
ชนะครับ
เคยชนะมาวันนั้นเวทเท่าไหร่ครับ
ครับผม เป็ด127ครับ
127นี่ต่อ126ใช่ไหมเมื่อเช้าสอบหนักยัง
ครับผม สอบแล้วครับ
เป็นไงบ้าง
พอดีครับ
มาพอดีมาสบายเลย
ครับผม
ร่างกายไฟนี่กี่เปอร์เซ็นต์
100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะค่ายมาเดิม
ครับผม
คุมมากี่กิโล
2 กิโลกว่าครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
100ไฟครับ
คนจังหวัด
อุบลครับ
อ๋อเด็กอุบลอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากชาวอุบลกำลังใจให้ผมด้วยครับสู้เต็มที่ครับ
มัน ขอโชคดีขอบคุณมากครับ โอเค